ที่นี่ญี่ปุ่นเหรอไม่ใช่ที่นี่อุทัยธานีค่ะ เฮ้ย ญี่ปุ่นมาก อันนี้มดชอบมากเลยอ่ะเขียนเป็นคำอธิษฐานเหมือนที่ญี่ปุ่นหรือเป็นผ้าแดง ชื่อร้านหมูสะเต๊ะร้อยไม้ คิวยาวมากเลย โห ที่นี่ญี่ปุ่นเหรอไม่ใช่ที่นี่อุทัยธานีค่ะและที่นี่คืออาณาจักรบ้อง ที่นี่คืออาณาจักรบ้องซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่มดได้ลองคุยกับน้องที่ทำให้เปลี่ยนกิโมโนอันนี้นะก็คือเขาจะเป็นไม่มีเจ้าของเป็นวิสาหกิจชุมชน แล้วก็เงินที่ได้จากตรงนี้นะคะก็หลังจากที่หักค่าใช้จ่ายอะไรทุกอย่างหมดแล้วเนี่ยก็จะไปบำรุงศาลเจ้าพ่อเสือจังหวัดอุทัยธานีที่นี่ไม่มีเจ้าของฉะนั้นทุกคนในชุมชนเนี่ยสามารถที่จะมาบริหารงาน สามารถที่จะมามีส่วนร่วมกับอาณาจักรอันนี้ได้นะคะแล้วก็ที่นี่ไม่ได้มีแค่ธีมญี่ปุ่นอย่างเดียวนะที่นี่มีธีมไชน่าทาวน์แล้วก็มีธีมของเกาหลีแต่เกาหลีตอนนี้ที่มดมากำลังทำอยู่เดี๋ยวเรามาดูโซนญี่ปุ่นกันก่อนแต่งแบบนี้แล้วก็ต้องลุยสิโอเคเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะ มดล้างมือแล้วหน้าจะสะอาดขึ้นนะคะ สะอาดแต่ตัวดูแล้วท่าทางเนาะ เฮ้ย ญี่ปุ่นมาก นี่คือจำลองแบบเสาโทริมาเลยนะ ทำไมมดร้อนๆน่ะอ๋อเสาโทริเอาไว้เวลาเข้าศาลเจ้าเราเป็นคนไกลวัดน่ะ แล้วมดเดินเข้ามาในนี้ยังงงอยู่มีร้านกาแฟคาเฟ่ชิคๆแนวญี่ปุ่นอยู่ในศาลเจ้าด้วยนะเนี่ย เอาสวัสดีค่ะน้องพี่อยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับที่นี่อ่ะ
อ๋อ อันนี้จะเป็นอาณาจักรบ้องนะคะ อันนี้จะเป็นโซนบ้านญี่ปุ่นนะคะ จะเป็นบ้าน
อืม
อิคิวซังนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นโซนนั่งรับประทานอาหารแบบนั่งเบาะนะคะ แล้วก็จะมีนั่งเก้าอี้นะคะ
อ๋อ
ส่วนทางด้านนี้จะเป็นในส่วนของศาลเจ้านะคะ จะเป็นการสักการะเจ้าพ่อตั๋วเหล่าเอียกงนะคะ หรือว่าเจ้าพ่อเสือนะคะ
ค่ะ
ที่เรารู้จักกันนะคะ
ค่ะ
ส่วนด้านในเดินผ่านผ้าแดงไปนะคะ ผ้าแดงนี่ก็จะเป็นผ้าแดงเขียนคำอธิษฐานนะคะ
อืม
ส่วนด้านในนะคะ จะเป็นโซนถ่ายรูป จะเป็นโซนนั่งรับประทานอาหารแบบนั่งเบาะเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
พี่ลองเดินดูก่อนได้นะคะ ด้านในก็จะเป็นโซนถ่ายรูปลูกค้าที่สนใจมา
อ๋อ ค่ะ เยี่ยมไปเลยญี่ปุ่นมากเลยอะ <laughs> บ้านอีคิวซังต้องมีอะไร ตุ๊กตาไล่ฝน นี่คือการย้อนวัยความทรงจำสมัยเด็กๆเลยนะเนี่ย ที่นี่ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะนั่งทานอาหารเพราะว่าเป็นสไตล์ญี่ปุ่น นั่งเป็นถ้าบ้านหนูก็เรียกว่าขันโตก <laughs> นั่งเป็นขันโตกสไตล์ญี่ปุ่น ทำได้เหมือนมากเลยอ่ะ อันนี้มดชอบมากเลยอ่ะเขียนเป็นคำอธิษฐานเหมือนที่ญี่ปุ่นหรือเป็นผ้าแดงเวลาเข้าเขตศาลเจ้าเนอะคนเราก็ต้องการแบบ ความรู้สึกมั่นคงมาหาความรู้สึกที่ดี เหมือนคนไทยเลยเขียนผ้าแดง ซากุระนี่ไม่ใช่ชื่อดอกไม้แต่เป็นอาหารปลา <laughs> อันนี้เขาจำลองบ้าน เซียนโกะ อันนี้เป็นห้องเซียนโกะแต่จริงๆแล้วเป็นร้านอาหารแต่ว่าจะแต่งได้เป็นสไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น ดูห้องต่อไปนะ นี่เป็นโต๊ะกลมญี่ปุ่น ถ้าได้นะถ้าได้ ถ้าจะพอได้แล้ว บ้านบนดอยบ่มีแสงสี บ่มีทีวี <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้มดก็จะมาแนะนำศัพท์ญี่ปุ่นหนึ่งคำชื่อว่าอิราชัยมาเซ <laughs> เมื่อกี้นะที่เดินผ่านเป็นชื่อร้านหมูสะเต๊ะร้อยไม้ คิวยาวมากเลย ของที่ส่วนมากที่ขายในตอกโรงยาก็จะเป็นของกิน ของกินตั้งแต่ ของหวานของคาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลากหลายมาก ขนมขี้หนูห่อหนึ่งอะค่ะขนมขี้หนูมันเป็นยังไงเหรอคะมันก็เพิ่งเคยทานนะคะ
มาทำจาก แป้งข้าวเจ้า
อ๋อค่ะ
เคยทานไหม
ไม่เคยเลยค่ะลองเลยค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ชื่อขนมขี้หนูครั้งแรกของมดเลยน้ำลายไหล หวาน มันหวานเหมือนมะพร้าวนะ เป็นมะพร้าวผสมแป้งข้าวเจ้า ตอนนี้มดก็เดินมาถึง ตรอกโรงยานะคะแล้วก็ข้างในเนี่ยบังเอิญเจอพอดีเลยอ่ะเป็นโรงยาฝิ่นในสมัยก่อน อันนี้แหละก็คือว่าสงสัยเอ๊ะทำไมถึงเรียกตรอกโรงยาก็เพราะว่าที่นี่เคยมีการสูบฝิ่นขายยาฝิ่นกัน จนเมื่อปี 2500 มีการยกเลิก การขายการจำหน่ายฝิ่น ก็ทำให้ธุรกิจฝิ่นหมดไปเหลือแต่พิพิธภัณฑ์ที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะ มดเข้ามาถึงข้างในแล้วนะก็เป็น เหมือนจำลองเรื่องยาฝิ่นชื่อ โรงเช็คเกี้ยกังนะคะซึ่งแผงมาจากแม่น้ำสแกกรังอันนี้แปลกดี เหมือนเรากลับไปในยุคก่อนปี 2500 เนาะ คนจีนที่ขึ้นมาอยู่ข้างบนฝั่ง บ้านนี้ก็เป็นแบบบ้านจำลองในสมัยยุคที่ยังมีการดูดฝิ่นนะเป็น กฎหมายที่ยังเป็นเสรีในการดูดฝิ่นก็เนี่ยให้เห็นกับ วิถีชีวิตคนเมื่อก่อนคนจีนส่วนมากก็จะดูดฝิ่นจนที่ประกาศให้ฝิ่นเป็นสิ่งผิดกฎหมายก็ ทำให้เหลือแค่อนุสรณ์แห่งความหลังนะคะ แล้วถ้าใครมาถึงตอกลงยาเนี่ยที่พลาดไม่ได้ก็คือบ้านนกเขาค่ะ ที่จะเก็บความเป็นอุทัยธานีในยุคเมื่อก่อนนะตั้งแต่รุ่นสมัยที่คนจีนเข้ามาตั้งรกรากใหม่ๆ ที่แม่น้ำสแกกังค่ะ โหแม้แต่พระเทพท่านก็เสด็จมาที่บ้านนกเขาด้วยนะเนี่ย และนี่ก็เป็นตอกลงยาจริงๆที่เราเข้ามานะแต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันเป็นปีไหน คลาสสิกมากเลยอะ จริงๆตอกลงยาก็คือตอกหนึ่งอะนะแล้วก็เหมือนคนมาค้าขายเป็นตลาด คนถนนคนเดินของจังหวัดซึ่งก็มีสีสันมากนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องราวตั้งแต่ของเก่ายันของใหม่ส่วนมากก็จะเป็น ดูมดดูแล้วจะแบ่งโซนนะโซนแบบขายเสื้อผ้า แล้วโซนของกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอดีช่วงนี้มาเดิน โซนขายเสื้อผ้าอยู่ เนี่ยด้วยความที่มดมาวันเสาร์นะคะก็จะเจอกับตลาดเก่าและตลาดใหม่ในที่เดียวกันทุกคนอาจจะงงตอกลงยาคืออะไรเอ๊ะทำไมมาวันธรรมดามันไม่มีเพราะว่าตอกลงยาที่เป็นถนนคนเดินมีเฉพาะวันเสาร์ 4 โมงเย็นถึงสัก 2 ทุ่มหนูว่าก็น่าจะเลิกแล้ว แต่ถ้ามาวันธรรมดาก็จะเป็นถนนสัญจรปกติเลย เอาบัตรคิวมาค่ะ
ทำอะไรอ่ะเอาบัตรคิวไว้ทำอะไร
ดูความฮอต ของหมูสะเต๊ะคุณอ้อนะคะเนี่ยคนรอคิวอย่างเยอะเลยอ่ะ ตอนนี้58แล้วเราคิว63นะ
โอเค
กินกี่ไม้ดีนะ15ไม้ดีกว่านะ อร่อยมากๆเลย ถ้าใครชวนเราไปกินเราก็ไปนะถ้าใครชวนไปเที่ยวเราก็ไปนะชวนมาเถอะถึงเราจะดูหยิ่งอ่ะจริงๆเราก็ไป ยังไงอ่ะขอฝากรายการนี้ด้วยนะคะเต็มปากเลยเนี่ยเห็นไหมอร่อยจริง ช่วยหน่อยช่วยตามเราไปเที่ยวหน่อยอยากไปมากๆเลยขอบคุณมากๆสำหรับการติดตาม กลิ่นโท เชียบ ฮัลโหลที่นั่นที่ไหนอะคะที่รักหรือเปล่าอะ <laughs> คนบ้าอะไรคุยกับตัวเองโอ้
ก็คนบ้าเนี่ยนะ
<laughs>